ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ มาเฮอันเคียวประมาณ สาม เดือน โดนปรับสกิล เร็วดั่งกลัวไม่เล่นกัน แต่ก็ว่าไม่ต้องห่วง มีใครปั้นเขาก่อนไหมคะ นอกจากเราชีวิตลง พี วี พี ก็ว่าดันโทษ พี วี อี ยิ่งหนักกว่าเดิม ตอนนี้เขาปรับสกิล ShuraKidomaru ฉายได้ใหม่จากสกิลสองเรื่องศัตรู กับสกิลสามที่เล่นร่วมกับด็อกโซ ถ้างั้นเราไปดูสกิลที่เขาปรับมากันนะคะ ก่อนอื่นเริ่มจากค่า status ShuraKidomaru มีการปรับความเร็วขึ้นมา หนึ่งถึงสี่ เท่ากันกับโอติงูที่โดนปรับไปก่อนหน้านี้ ถึงเขาปรับลูกสาเร็วมาแล้วนะ แต่ว่าเรื่องดองเนี่ยจะเอายังไงคะเนี่ยลำบากนะ สกิลควบคุม Dog Soul Effective Exclusive ใช้สองลูกไฟทำการดีเดเรียสลิ้มลองศัตรูหนึ่งเป้าหมาย หากใช้สกิล Dog Soul จะต้องรอหนึ่ง turn ถึงจะใช้งานอีกครั้งหนึ่ง และ ShuraKidomaru ได้รับ Web of Soul สอง stack ใครยังไม่เข้าใจ buff สามารถกดข้างบนได้นะคะ แบบเก่ามันจะทำงานแค่นี้ คุมศัตรูให้เป็นของพวกเรา และการสถานะถึงสามครั้ง จากรอบกับสกิลหนังกรีนวาเรียนจิจิโอ จะเพิ่มความสามารถของสกิลด็อกโซเป็น หาก ShuraKidomaru ไม่มี Web of Soul ในขณะที่ใช้สกิลนี้จะทำการเร่งความเร็ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเร็วทะลุกำแพง แบบนี้ยิ่งเล่นกับทีมสถานะได้สนุกนะคะ เพราะว่า Web of Soul มันต้องเล่นคู่กับเป้าหมายที่เป็นตัวสถานะครบ สาม สถานะ ก็เร่งมาโดดเลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าติดสถานะบ่อยก็ไม่ค่อยดีเนอะ อย่าลืมนะว่า Dog Soul มีติด cooldown เลยต้องรอหนึ่ง turn เนี่ยอย่างต่ำ เอฟเฟกต์ดีเรียที่เราทำการเอามาเป็นของพวกเรา ในส่วนนี้จะยังคงเหมือนเดิมทั้งจากสกิลและเอาสกิลมาเรียบร้อย ทางทีมงานไม่ได้เห็นว่ามันตีเจ็บ ก็เลยทำให้เอฟเฟกต์มันเก่งขึ้นรวมกับเอาสกิลด็อกโซมาแล้วนะคะ สำหรับเอฟเฟกต์ดีเรียสจะเริ่มเกิดช่วงเริ่ม turn ของคนที่เราล็อกมีโอกาสพื้นฐาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะบังคับคนนั้นเปิดการโจมตีปกติกับพันธมิตรของเขาแบบสุ่ม หรือก็คือตีกันเอง ถ้าเอาตามความรู้สึกเราถึงจะอัพจาก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็หลุดใช่ไหม เอ็นดูแทนเนาะ ShuraKidomaru เราอะ ดีขึ้นไหมอะ จากที่เราล็อกเขาคือแทบจะไม่หลุด ไม่เหมือนกับรอบนั้นที่พาลง พี วี พี จะล็อกแต่ละทีเนี่ยว่ายเหอะขอติด สุดท้ายของสกิล ShuraKidomaru ที่โดนปรับมาพร้อมกันคือสกิลสาม Dodge in Demon City ก่อนอัพมาตอนสร้างความเสียหายทำการโจมตีสามครั้งใส่ศัตรูหนึ่งเป้าหมายเราก็ถือว่าดีที่เขาจะไม่เร่งเฉพาะคนนั้นหนึ่งคน พอปรับมาจะยิ่งดีกว่าเก่านะคะ ยังคงโจมตีสามครั้งใส่ศัตรูหนึ่งเป้าหมาย แต่ละครั้งสร้างความเสียหาย เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี ShuraKidomaru พร้อมดูดเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตามความเสียหาย นอกจากนี้ยังปิดกั้นเร่ง turn ของแถบ turn คนนั้นนานสอง turn ที่เพิ่มเข้ามาคือ หาก ShuraKidomaru มี Web of Soul อยู่ก่อนหน้า จะสร้างความเสียหายจากโจมตีเดี่ยวเป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมดนะคะ เราจะเห็นชัดเจนจากสกิลตีเดี่ยวก่อน พอมาปรับสกิลจะเป็นสกิลตีหมู่เมื่อ ShuraKidomaru มี Web of Soul อันเกิดจากสกิลสอง โดยยิ่งเป็นตัวโจมตีมากกว่าที่จะเอามาซับแล้วนะคะ ในช่วงเกมแรกอาจทำอะไรไม่ได้ และเราไม่จำเป็นต้อง dodge ศัตรูตลอดเหมือนกับเมื่อก่อน เราไปแล้วหนึ่งรอบสามารถใส่สกิลโจมตีใส่จนกว่า Web of Soul ป้องกันสถานะหายครบสามมาเป็นเร่งความเร็ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเก่งขึ้นมาแบบจำคนเก่าไม่ได้เลยนะ จะได้เวลากลับเข้าสู่ พี วี พี แล้วสินะลูก เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ บ๊ายบาย
焦るなよ。